ทีมใดได้ เวลาทำเวลาเท่าไหร่คุณพิรจดทุกกระเบียดนิ้วนะครับ คักกรรมการชุดนี้ มาตรฐาน <laughs> เอาไหว้พระรัตนตรัยแล้วหันหน้ามาทางผู้ชม พร้อมที่จะเข้าประกวด หนึ่งกลอน จบจากกระพี้เพชรเสียงศิลป์แล้ว โนนคองน้องใหม่เด้อเตรียมโต โนนคองน้องใหม่ พ่นพนนังพ่นกับประมาณพร้อมกันเด้อเอาทีละคนเด้อให้คนเห็นน่ะนะมันเด่น มันมาพร้อมกันมันก็จะคือคณะอื่นเนาะ เออ มีท้องแดงในว่างแผนเด้อเนี่ย เออเลี้ยงมาทีละคนนะกูคักละบันประมือนี่สุดยอด <laughs> เอาพร้อมแล้วนะครับ กระพี้เพชรเสียงศิลป์พร้อมที่จะประกวดณบัดนี้เชิญ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป กราบสวัสดีคณะกรรมการ ผู้มีเกียรติค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่มาในงานในมือนี้ พวกดิฉัน ชาวคณะสรพันธ์ กระพี้เพชรเสียงศิลป์ อยู่บ้านกระพี้ หมู่ที่แปด ตำบลบ้านเลา อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สิมาขับร้องสรภัญญะ สองกลอน กลอนที่แรก ประวัติพระพุทธเจ้า กลอนที่สอง เชิญพระเวสสันดรกลับวัง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
พี่น้องเอ๋ย สองพันปีที่ล่วงพ้นสัตว์โลกในสากลบ่หนพ่อแสงสว่าง พระพุทธองค์ผู้เพิ่นสร้างตรัสรู้เหตุการณ์ แจ้งไปเมื่อทุกด้านให้เห็นปองคองกัน จึงได้นำพระคำสอนโปรดสัตว์ขจัดหอน ลองฟังกลอนตามคันสรพันสิได้กล่าว ประวัติขององค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้าตำราเว้าได้กล่าวน้ำพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
เชิญรับฟังสรพันจะได้กล่าว
ตามเรื่องราวประวัติพระพุทธ องค์
สิทธัตถะ
สิทธัตถะ พระนามเดิมพระอ งศ์ เชื้อสากายวงศ์วรรณองค์กษัตรา เกิดอินเดียกรุงกบิลพัส เป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุโธทนะ กับพระนางสิริมามายา เสด็จกลับเทวทหาถึงสวนลุมพินีวัน ประสูติวันศุกร์ขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญเดือนหกตรงกะสีปีจอ พระมารดาหนอสิ้นพระชนจากไป ทรงพระสุดได้ เพียงเกตราตรี พระนานางประชาบดีโคตมี รักดังชีวีเฝ้าห่วงใยอาทร พอถึงตอนได้สิบหกพระชันษา ทรงได้คู่วิวายโสธราพิมพา ทรงกองคู่ยี่สิบเก้าพระชันษา ทรงได้บุตราคู่บุญญาพระราหุล ทรงไหวหุ่นในห่วงพระหทัย เสด็จไปเห็นคนแก่เก็บตาย เสด็จออกบวชกับในชั้นในราตรี
กัน
กันทกภาชีอนุมาวังนาที
พระ
พระกายีทรงทรมาน หลายอาการหาหนทางพ้นไป
หกปี
หกปีต่อมาพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ที่ใต้ต้นโพริมฝั่งเนรัญชารา แสดงธรรมโปรดสัตว์ทั่วลา ทั้งปวงประชาทั้งพระวงศานุวงศ์ ทรงประกาศเผยแผ่แด่ดำรง จิตของพระองค์สี่สิบห้าพรรษา ทรงพระชนถึงวัยชาลา แปดสิบพระชันษาพระองค์ทรงปลงพระทัย ละสังขารปรินิพพานไป ใต้ต้นรางคูเมืองกุสินารา แสนเศร้าโศกไปทั่วโลกา องค์พระศาสดา กล่าวอำลาพระอานนท์ พระพุทธองค์ทรงปรินิพพาน
วันเพ็ญ
เดือนหกที่ใต้ต้นรังคู วันประสูติสรุปรินิพพาน ชาวพุทธขนานนามวันวิสาขา บูชา ผิดพลาดนั้นโปรดอภัยเถิดนา โอกาสหน้าคงได้พอกันไหม เชิญสดาฟังกลอนต่อไป สรภัญจะได้ร้อยเรียงอำลา
จำเดิมเวสสันดรจากนครมาแรมพลาย
กำหนดได้เกตเดือนกราทำเพียรเจริญธรรมกา ทำเพียรเจริญธรรม บำเพ็ญเป็นดาบทอยู่วงกตกามสี สัญชัยนั้นใจดีกับสองสี ออกไปเชิญกับ สองสีออกไปเชิญ เตรียมพลออกไปเชิญจาตุรงคาเสนา พลช้างและพลมาพลราธาพลคนเดินพล ราธาพลคนเดิน เตรียมการออกไปเชิญเวสสันดรกลับนคร เชิญเถิดเวสสันดรทางบางอ่อนแม่มาสีทาง บางอ่อนแม่มาสี คืนเมื่อเมืองสิพลีกราบบุรี เป็นราชา ปกครองเล่าประชาเชิญเถิดนาพาลูกเอ่ยเชิญ เถิดนาพาลูกเอ่ย เชิญเถิดพาลูกเอ๋ยเมื่อเสวยโภชนา มากินพ้นพระลาคลองวานาไม่สมควรคลอง วานาไม่สมควร เชิญเจ้าคืนเมื่อเมืองกาบุรีอันสง่า เชิญเธอสุนิสาแม่มาสีสีสาภัยแม่ มาสีสีสาภัย อย่าได้คิดสงสัยในโทษท่านแต่ครั้งก่อน เชิญเธอสองบางอ่อนยานอนใจพอขอเชิญยา นอนใจพอขอเชิญ ลูกเจ้าอย่าได้เหมือนในคำเชิญพระบิดา ลูกเจ้าอย่าได้เหมือนในคำเชิญพระบิดาใน คำเชิญ พระบิดา
โอ้ คักเว้ยเนาะฮ้องใส่แดดนี่มันคักบ่ คันแดดแห้งกว่านี้เสียงแห้งสิดีกว่านี้เด้ อันนี้แดดมันยังมีบังยังน้อยตัวนี้ เอาจบลงไปนะครับกระพี้เพชรเสียงศิลป์ เบิ่งแต่วาดการลุกเพิ่นก็ลุกบ่คือหมู่เด้ แนวอื่นเนี่ย ใจไปอยู่นะขานบ่ไปน้ำ <laughs> โอ้ยอดซอดจาดเนาะมีท้องแดงเนาะ อยากย้อนอายุไปยักสามสิบปีมึงเด้เนาะ